ธุรกิจก็ชอบ IT ก็ใช่ แต่ว่าไม่รู้จะเรียนอะไรดี ที่ TNI มีคำตอบค่ะ และนั่นก็คือสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศทางธุรกิจ หรือเรียกสั้นๆว่า BI ที่เรียนสาขาเดียวได้ถึง 2 ได้เรียนทั้งทางด้านธุรกิจและทางด้าน IT แถมยังได้ภาษาญี่ปุ่นที่เป็นภาษาที่ 3 นั้นเรามาดูกันเลยไหมคะว่า BI เรียนอะไรกันบ้าง
ที่ยูกิกสาขา BI ปี 3 ค่ะสำหรับสาขา BI ทางด้าน IT เราจะได้เรียน Coding เช่นภาษา Python Java และนอกจากนี้นะคะ เรายังได้เรียนการเขียนเว็บไซต์ Database และ Network ค่ะ ส่วนทางด้านธุรกิจเราจะได้เรียนวิชา การตลาด บัญชี โลจิสติกส์ Supply Chain และวิชาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านธุรกิจมากมาย นอกจากนี้สาขา BI ยังมีการเรียนการสอนการใช้งานโปรแกรมทางธุรกิจที่มีชื่อเสียงอย่าง SAP ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในภาคธุรกิจค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็สามารถเรียนทั้งสองอย่างควบคู่ไปด้วยกันได้ค่ะ
สำหรับใครที่สนใจหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดตามได้ที่เพจข้างบนนี้เลยค่ะ